คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น กรุณาอย่าดราม่านะครับ
สวัสดีค่ะ น้องลูกออสค่ะมื้อนี้สิเอากับข้าวไปฝากยายเอ
บ่แม่น
ฮะ
ต้องเว้าคำว่าสระอู ลงท้ายสระอู
สระอูติ
แม่น สระอู
อ๋อ ได้ค่ะ อูกะอู ยายอูอยู่บ่ค่ะ
สาธุเด้อ พระคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
ยายอูอยู่บ่คะ
เอา
ยายอูอยู่บ่คะ
ผู้ใดละมาโวยวายอยู่หน้าบ้านกูละบาดเนี่ย เบิ่งก่อนนะ
ยายอูอยู่บ่ค่ะ ยายอูอยู่บ่คะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงมาหยังบ้านกู
ก็มาสิเอากับข้าวมาส่งสู่ มีทั้งลาบปู มีทั้งส้มหมู
บอบอ กูอยากกินป่นปลาทู
โอ้ยเนาะมีอันนั่นอยากกินอันนี้ มีอันนี้อยากกินอันนั่น มีส้มหมูกับลาบปู พัดอยากกินป่นปลาทู โอ้ยเนาะชีวิตกู
โอ้เนี่ย กูคือเหยียบขี้กู
อี สัมพ่อจังเหม็นซูซู
อี มันกะเลียงของสู
อี
มันบ่แม่นชีวิตกู
ไปดอก
ไปใส่กะเลียงของสูอย่าลืมกดซับสไครบ์เด้อสูบ๊ายบาย <laughs>